โอกาสที่ดีกับเรา มันเหมือนชีวิตได้เริ่มต้นใหม่ สิบสอง ปีมาครั้งหนึ่งด้วยนะเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
หนูอยากรู้ว่าตอนนี้ชีวิตหนูดวงหนูเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่ารู้สึกเหนื่อยมากตอนนี้ค่ะ
เกิดวันที่เท่าไหร่
หกกรกฎาคมค่ะ
อีกไม่กี่วันอะดาวพฤหัสก็คือเป็นดาวของโอกาสโชคลาภการขยับขยายอะไรพวกเนี้ยกำลังจะเข้าราศีกรกฎหรือว่าคนที่มีลัคนากรกฎมันก็จะให้โอกาสที่ดีกับเรา มันเหมือนชีวิตได้เริ่มต้นใหม่ สิบสอง ปีมาครั้งหนึ่งด้วยอันนี้ดาวดีมากแล้วมันก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาทั้งโอกาสเรื่องของการเงินการงานความสัมพันธ์มีแฟนปะไม่มีแฟนก็อาจจะมีแฟนได้ในปีนี้นะแล้วทีนี้นอกจากคนที่เกิดราศีกรกฎแล้วจะมีคนเกิดราศีตุล ราศีมังกรแล้วก็ราศีเมษด้วยที่จะได้รับโอกาสที่ดีแต่นอกจากสี่ราศีนี้ยังมีราศีธาตุน้ำที่เป็นราศีมีนกับราศีพิจิกที่จะปังด้วยเช่นเดียวกันเออการขยายโอกาสในการสร้างเนื้อสร้างตัวหาเงินหาคู่หาแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยมีเข้ามาแน่นอนเอาละค่ะแล้วก็ใครที่อยู่ในหกราศีนี้คอมเมนต์มานะจ๊ะ